รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับชาวหนีเที่ยววันนี้ผมและคุณนาตาลีครับจะพาคุณผู้ชมนั่งรถข้ามประเทศครับจากอิตาลีไปที่สวิตเซอร์แลนด์กันครับ วันนี้เนี่ยเราจะพาไปหลายที่มากนะครับไม่ว่าจะเป็น Outlet ร้านอาหารมิชลิน1ดาวแล้วก็จะไปกินอาหารพื้นเมืองของสวิสอย่าง raclette อีกด้วยครับทั้งหมดนี้เนี่ยอยู่ในหนีเที่ยววันนี้ครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis ใหม่ So excited นภิรา Travel Stylist และตอนนี้คุณผู้ชมหนีเที่ยวนะฮะก็พาคุณผู้ชมข้ามแดนนะฮะข้ามจากอิตาลี มาสวิตเซอร์แลนด์ใช้เวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองเราใช้เวลาเดินทางแค่ประมาณ1ชั่วโมงนิดๆเองนะครับก็ข้ามมาถึงสวิตเซอร์แลนด์แล้วนะฮะนี่ประตูเพิ่งเปิดคนเข้าไปเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ 11 โมงตรงนะคะ เมื่อกี้เรามาก่อนต้องนั่งรอเนอะ
ใช่
แล้วก็เรามีเวลาแป๊บเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวยังไงเราขอไปช้อปปิ้งก่อน เดี๋ยวคุณผู้ชมไปดูภาพข้างในนะคะ ว่าเขามีร้านบรรยากาศเป็นยังไงบ้างค่ะ
Foxtown นะครับเป็น Outlet ที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับแต่การเดินทางนะครับไปจากมิลานเนี่ยจะใกล้กว่าการเดินทางจากสวิสมาก Foxtown Outlet ที่สวิสแห่งนี้นะครับถือเป็น1ใน 10 ของ Outlet ที่ดีและน่าช็อปที่สุดในโลกครับ เพราะว่าที่นี่นะฮะเขารวบรวมแบรนด์เนมชื่อดังก้องโลกมากกว่า 240 ร้าน เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบช้อปปิ้งโดยเฉพาะเลยครับ และขอบอกชาวหนีเที่ยวนะครับว่าเนื่องจากสวิตเซอร์แลนด์นะครับไม่ได้ใช้เงินยูโรครับแต่ Foxtown แห่งนี้รับทั้งยูโรและเงินสวิสและบัตรเครดิต ดังนั้นไม่มีปัญหาครับ อีกอย่างหนึ่งนะฮะถ้าเราเห็นตัวเลขราคาใน Outlet ก็อย่าตกใจครับเพราะป้ายราคานะครับเป็นหน่วยเงินของสวิสครับซึ่งมีค่าน้อยกว่ายูโร อย่าเพิ่งตกใจครับ ตอนนี้นะฮะพวกเรากำลังเดินทางไปทานอาหารกันที่ลูกาโนเป็นร้านอาหาร1ดาวมิชลินที่เขาบอกว่ามีวิวที่สวยงามครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆครับว่ามันจะสวยสักขนาดไหน
ค่ะตอนนี้นะคะเรามานั่งทานอาหารในร้านที่เป็นหนึ่งดาวมิชลินที่เมืองลูกาโนค่ะ เมืองลูกาโนนะคะเลียงไม่เคยมาครั้งนี้ครั้งแรก เขาบอกว่าเป็นเมืองพักตากอากาศของคนรวยเป็นเศรษฐีของสวิสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอ้ยอย่างนี้เราก็รวย
เอาแน่นอน <laughs> นี่ไม่ใช่แค่ตากอากาศนะจ๊ะ มาแค่กินกลางวัน
ครับ คือวันนี้เนี่ยก็พาคุณผู้ชมมาเก็บดาวแล้วเดี๋ยวเราจะบอกแล้วกันว่ามันอร่อยน่าทานไหมแต่ที่แน่ๆเนี่ยนะคือเดี๋ยวให้ดูอาหารเองเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยลิ้นรสมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ชัวร์ๆเหมือนกันก็คือ
ข้อดีของที่แน่ๆคือวิวสวยมาก
สวย คืออันนี้จบละคือมาดูวิว
ค่ะ
มากินวิว
ค่ะ
นะฮะอาหาร
แหมแต่ถ้าอาหารอร่อยด้วยก็ดีกว่านะพี่ฟุ๊ก
ก็ดี ใช่ผมจะไม่ค่อยกล้า expect ไงคือให้แบบกินวิวไปก่อนแล้วถ้าเกิดอาหารอร่อยเย่ถ้าอาหารไม่อร่อยก็ไม่เป็นไรมาดูวิวอะไรอย่างงี้นะฮะ
เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารกันนะคะว่าหนึ่งดาวมิชลินที่เมืองลูกาโนหน้าตาจะเป็นยังไงค่ะ
โอเค
ร้านชื่ออะไรนะคะ
อาเต้
เต
หรืออาร์ต
I don't know <laughs> ไม่รู้
อาร์ตมีตัว E อาร์ต E อาเต้
E art จานแรกนะคะมาแล้วค่ะ แล้วก็หน้าตาดูอร่อยมาก เขาเป็น rooster พี่ฟุ๊ก
ครับ
คืออะไรบอกสิภาษาไทย
เอ๋เอกเอกอ่ะ
มันไม่เอกธรรมดาไง
อ้าวก็ไก่อะไก่ ไม่ใช่ไก่งวง turkey
ได้ไหมคะสำหรับหนึ่งดาว
รสชาติดีครับ
เนาะไม่จืดอ่ะ
อืม ไม่จืดเลย แล้วก็เหมือนไก่มันมีความหมัก พอสมควรก็รสชาติดีครับอืม
วิวมันทำให้อาหารอร่อยขึ้นนะ ระหว่างนี้
Thank you.
ลีจะเป็นแมวขโมย เล็งไว้แล้ววุ๊บ
อะไรครับ
ขโมย
เป็นเรื่องปกติครับผมชินฮะ มันตลกตรงที่ว่าปกติเวลาผมไปสวิสคุณผู้ชม จะเป็นคนที่พูดสำเนียงออกฝรั่งเศสเยอะ
อืม
มาทางนี้ออกอิตาลีเยอะ
อืม
สงสัยเพราะว่ามันอยู่ใกล้อิตาลีไง คือชาวสวิสเนี่ยไม่ว่าจะอยู่ใกล้ฝั่งไหนก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นชนชาตินั้นอะเยอะ
อืม
เช่นเราอยู่ใกล้อิตาลีนะฮะ
อืม
ก็พูดอิตาเลียนกันเยอะ ถ้าเกิดว่าไปอยู่ตรงใกล้ๆเยอรมันก็จะพูดเยอรมัน แล้วก็ฝรั่งเศสก็พูดฝรั่งเศสเป็นอย่างนั้นเลย
อันนี้เป็น veal consommé เป็นซุปใสลูกวัว แล้วก็แบบเส้นๆนั้นอ่ะเป็น venison อันเนี้ยค่ะ venison มันคือ
วางไม่ผมว่ารสชาติดีนะ ส่วนตัวอยากให้ร้อนกว่านี้หน่อย แบบชอบร้อนจัดๆสำหรับซุปนะมันก็อุ่นนะไม่ใช่ไม่ร้อนนะครับมันร้อนแล้ว แต่ผักหวานเจี๊ยบเลย คือดี ถ้าร้อนกว่านี้ ผมจะฟินกว่านี้หน่อย
ขโมยหนักกว่าลีกอะ เรียงขโมยแบบว่า เนียนๆนะจิ้มแต่ของแบบว่า lobster เลยพี่ฟุกนี่มาทั้งจานเลย
ใช้รู้ท่าไง โอ้อร่อยนะ
ปลาอร่อยจะบอก
อืม
ยูบอกว่าปลาอร่อยเนี่ย Amazing อะ
เนื้อมันแน่นดีอะครับ แล้วก็ รสชาติเข้มข้นอะอร่อย
เค็มดี
สนับสนุนโดยน้ำดื่มสิงห์ CG Plus จาก TrueMove H หลังจากอิ่มแล้วนะครับ พวกเราก็เดินทางกันต่อครับ เรียกได้ว่าวันนี้เป็นวันแห่งการเดินทางกันเลยทีเดียว เป้าหมายของเรานะครับอยู่ที่อินทลาเกนเพราะว่าเราจะไปพิชิตยอดเขาจุงฟราว ยอดเขาที่ขึ้นชื่อว่าสูงที่สุดของยุโรปครับ กว่าเราจะเดินทางมาถึงที่พักก็มืดแล้วล่ะครับ แล้วก็ตามสไตล์ของพวกเราครับ แน่นอนต้องหาอะไรอร่อยๆทานกัน มาสวิสทั้งทีเนี่ยก็ต้องฟองดูแล้วก็ลาแคลตอาหารพื้นเมืองของที่นี่ครับ ไปดูกันครับว่าหน้าตาของเจ้าฟองดูและลาแคลตเนี่ยหน้าตาจะเป็นยังไง
ค่ะเมื่อกี้นะคะเรานั่งรถกันมายาวนานเลยนะคะ ต่อจากลูกาโน่เมื่อกี้นั่งมาประมาณ 3 ชั่วโมง บวกแวะอีกก็เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ
สรุปวันนี้มันเหมือนนั่งทั้งวัน
ค่ะ
วันนี้คือไม่ได้ทำอะไรเลยยกเว้นนั่งรถครับ แต่ก็เป็น
นึกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยยกเว้นเล่นเกมในรถนะพี่ฟุกเนี่ย
ใช่ แล้วผมก็แวะไง คืออย่างนี้ เราก็แวะกินข้าวเที่ยงใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็นั่งรถต่อ แล้วก็แวะเข้าห้องน้ำแล้วก็ มาต่อแล้วก็มา ก็คือมันก็
แต่สรุปเราถึงแล้วแต่ว่าเรายังไม่เห็นวิวที่งดงามของแถวนี้นะคะ
ชิวๆน่ะ
เพราะว่ามาถึงมันก็มืดแล้วมืดมากๆด้วยค่ะ แต่มั่นใจว่าตื่นมามันต้องสวยมากแน่ๆแถวนี้ค่ะ คือแถวอินเทอร์ลาเกนนะคะ แล้วก็ตอนนี้เรานั่งอยู่ในร้านอาหารที่ตรงแบบแถวแถวโรงแรมที่เราอยู่
เดินมาเลยเนี่ย
โรงแรมอะไรนะพี่ฟุก
โรงแรมเราเหรอ ไม่รู้
โหอุตส่าห์ test วิกตอเรียจุงฟาว
อ๋อเออใช่ ไม่ อ้าวคีย์การ์ดก็ไม่อยู่อีกเข้าไปเอาของอยู่
ค่ะก็คือเนี่ยแหละค่ะมากับนภิราเหมือนเดิมเนี่ยแหละนะคะก็คือนอนที่จุงฟราววิกตอเรียจุงฟราวแล้วก็เดินมาร้านใกล้ๆ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นแบบ
อืม
อาหารแบบมีหลายอย่างอะค่ะ อยากกินอาหารไทยก็มีฟองดูก็มี
คือเป็นอาหารของการ compromise กันไม่ต้องทะเลาะกัน
อ่า
สมมติว่ามาด้วยกันแล้วใครอยากกิน อาหารไทย มี อยากกินจีน มี รู้สึกมี แล้วถ้าอยากกินสวิสมี
อร่อยไหมนะไม่รู้นะ ต้องมาลองกันเอง
เดี๋ยวรู้
แต่ว่าที่แน่ๆวันนี้จะได้ลองทั้งฟองดูและแครสแล้วก็กะเพรา
อ่า
<laughs> เดี๋ยวมาดูหน้าตาอาหารแล้วเดี๋ยวจะบอกให้นะคะ
กะเพราไม่ต้องให้ดูมั้งแต่ว่าจะกินอ่ะ
เฮ้ยแต่ลีว่าน่าจะโอเคเพราะว่าคนเสิร์ฟเมื่อกี้ค่ะ
แต่ผมจะกินอ่ะ
มีเป็นคนไทยด้วย
อ่า
แล้วเขาก็รู้เราเป็นคนไทย เขาถามว่าเผ็ดไหม
ครับ
แสดงว่า น่าจะ work
นี่คือเรา ดูสิพวกเรา
พวกเรากินแต่ชีส อาหารมาแล้วนะคะก็อย่างที่บอกไปนะคะ
โทษครับโทษครับ
ว่าสั่งลาแครต
อ๋อมีคนละอัน
ชีสฟองดู แล้วก็เดี๋ยวจะมีเนื้อค่ะ ถ้าเกิดว่าใครงงนะคะ ว่าเอ๊ะลาแครตมันต่างจากฟองดูยังไงมันต่างยังไงคะพี่ฟุก
ลาแคลตเนี่ยมันจะมาเป็นไอชีสที่มันแข็งๆอะนะครับ แล้วเขาจะมีไอเตา burner เนี่ย แล้วก็มันก็จะละลายรอให้มันกรอบนิดนึง แล้วก็จะปาดลงมาพลึใส่จานแบบเนี้ย แล้วมันก็จะแข็งตัวนิดหน่อย นี่
คือเขาชอบขนาดว่าตอนแรกจะสั่งแบ่งกัน เขาบอกว่าไม่
ไม่
เขาจะกินคนเดียว
ผมกินคนเดียวแต่มีใครขอชิมผมได้ แต่ไม่ใช่ว่า มาแบ่ง อย่าแบ่ง โอ้นี่แต่ละที่จะไม่เหมือนกันนะบางที่จะเล็กๆเนี่ยเมื่อกลางวันผมก็แอบไปกินมาครับคุณผู้ชมโดยที่ว่าไม่ได้ถ่ายผมจ่ายไป3จานแต่มันไซส์แค่นี้มันไซส์แค่นี้คือก็เท่านี้เมื่อเช้าเมื่อกลางวันกินมาละ3จาน น้องลีร้อนไหมคะ ร้อน ขอบคุณที่บอกจะได้รู้ อือหือ
แข็งไม่เหมือนคอเหรอ จบไหม
อือหือ
คือเขาหือจนแบบหือสู้ไม่ไหวอ่ะกินดีกว่า
อื ม ฟินมาก
มาสวิสนะคะ
เอาอย่างนี้ก่อน
ลองสั่งนะคะ raclette แล้วก็ชีสฟองดูมันคนละแบบกันจริงๆค่ะ
เอาอย่างนี้กัน
มาลองเนื้อบ้างนะคะเป็นฟองดูเนื้อนะคะก็คือเนื้อที่คลุกกับน้ำมันในนี้
ครับ แหมตอนแรกผมนึกว่าพวกเรากินมังสวิรัติกันอยู่
อย่างพี่ปุ๊กเนี่ยไม่ใช่แล้ว
คือเป็นแบบ คือกินแต่ชีสไงคือแบบเป็นคนดีคนดีนะไม่รู้เหรอ
ก็เมื่อกี้นะคะนี่ใส่ไปแล้วค่ะเป็นฟองดูเนื้อนะคะก็คือบางคนอาจจะงงเหมือนลีตอนแรกๆนะเพราะว่าบางร้านเนื้อเขาจะตัดเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะแล้วก็จิ้มในน้ำมันเหมือนที่เราคุ้นเคย
นั่นคือในประเทศเราคุ้นเคย
ที่นี่อันนี้ร้านนี้นะเขาจะมีแบบเดียวก็คือว่าหั่นเป็นสไลด์บางจิ้มในน้ำซุปไม่อ้วนเห็นไหมแน่แต่ว่ารสชาติมันก็ต้องต่างจากทอดในน้ำมันอยู่แล้วนะคะแต่บางร้านเขาก็มีทั้งสองอย่างแต่ว่าวันนี้เราเป็นเนื้อในน้ำซุปนี่มันฟังดูเหมือนชาบูไหมพี่ปุ๊ก เหมือนหรือเปล่า
ร้อน
นี่ค่ะแล้วก็จะมีพวก condiment ซอสต่างๆให้จิ้ม
ผมลวกสุกไปไม่อร่อย ลวกใหม่ ชาติมันออกแนวเดียวแบบออกเป็นตับๆนิดนึงอ่ะ เนื้อมันค่อนข้างไม่มีมันอ่ะ
ตับ อ๋อก็มันลีนมากเลย
ไม่ชอบ ส่วนตัวไม่ชอบ นี่คราวนี้จะคลุกให้ perfect ละมันต้องดีขึ้นละ ดีขึ้น แต่ก็ไม่อร่อย
ชอบแบบจุ่มน้ำมัน
สรุปไม่ต้องกินอ่ะ
มากกว่ามันจืด
ไม่ใช่แนว
แต่ถ้าใครอยาก healthy ไงสำหรับคนที่ชอบทานเนื้อ แบบ health concern มากๆกลัวน้ำมัน
กินสลัดเถอะ เชื่อผม
ก็จุ่มๆนี่ไป
กินสลัดเถอะ
ยูเวอร์นี่อยู่ส่วนตัวแล้ว นี่นะคะ อันนี้แบบชีสฟองดูเนาะพี่ฟุ๊ก
ครับซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่ ไม่ว่าคุณผู้ชมเนี่ยมาสวิสแล้ว ถ้ามา ต้องลองเพราะมันคืออาหารประจำชาติเขาจริงๆนะครับ
ถูก ถูก
raclette กับอันนี้คือตัว peak
อืม
ซึ่งไม่ว่าจะยังไงก็ตาม มันอาจจะมีอร่อยบ้างไม่อร่อยบ้างแต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะค่อนข้างกินได้
อืม ค่ะ
แต่ต้องชอบชีสนะคือถ้าไม่ชอบชีสผมก็เข้าใจนะว่าคงทานไม่ได้
ค่ะ
แต่ส่วนตัวผมชอบมากครับ
เราชอบชีสไง อืม
หลายคนอาจจะมีความคิดว่ากินชีสแล้วอ้วนแต่จริงๆไม่นะ
แต่กินเยอะๆอ่ะอ้วน
กินเยอะๆอะไรก็อ้วน
<laughs> สรุปร้านนี้มาได้ไหม
ผมก็สนุกอยู่นะผมชอบนะ
คือใครที่แบบว่าเถียงกันแบบเถียงไม่ตกอ่ะคนนึงอยากกินฝรั่งคนนึงอยากกินไทยคนนึงอยาก ก็เนี่ยแหละค่ะ
มาที่นี่แหละจบ ไม่ต้องทะเลาะกัน ทิ้งไว้เรื่อยๆเนี่ยความข้นของมันจะมากขึ้นนะครับอันนี้มันยังค่อนข้างเบาอยู่นะ
ค่ะก็เมื่อกี้นะคะพอทานอาหารเสร็จค่ะก็เลยเดินมาดูใน shop ร้านช็อกโกแลตเขานะคะบอกว่าร้านช็อกโกแลตเขาเปิด 1818 คือเปิดมา 200 ปีแล้วเกือบเกือบ 200 ปีนะคะนี่เขาก็เลยพาเรานะคะจะมาชมช็อกโกแลตเขาบอกว่าของเขาเด็ดมากเลยต้องมาดูซะหน่อยค่ะเปิดมาเกือบ 200 ปีอยู่มาได้นานขนาดนี้ต้องเด็ดนะไม่งั้นมันอยู่ไม่ได้ตรงนี้นะคะเขาบอกว่าช็อกโกแลตของเขานะขายของว่าดียังไงอันนี้ก็เอาเห็นด้วยเขาบอกว่าช็อกโกแลตตรงที่เห็นนี้ จะมีที่ shop นี้ที่เดียวเท่านั้นเพราะทุกเม็ดตรงนี้ทำด้วยมือเขาบอกมันก็เลยต้องแตกต่างกับช็อกโกแลตที่ทำด้วยเครื่องที่แบบซื้อได้ที่ไหนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยละเมียดกว่าอะไรเงี้ยค่ะพูดแล้วอยากจะชิมแล้วเนี่ยมันเจ๋งขนาดไหนนะคะต้องโดนละ แต่หน้าตาดีจริงๆอ่ะ คือหน้าเนี้ยเป็นหน้าเก่าลัดพอเป็นหน้าเก่าลัดเขาก็เลยบอกว่าเวลาเก่าลัดมาตกจากต้นเนี่ยมันจะแพะออกมาเป็นรูปแบบนี้เขาก็เลยทำมาซิแพนกับช็อกโกแลตให้มันเป็นรูปเก่าลัดแตก โอเค great idea อันนี้ค่ะ เป็นรสที่รัก ฮันนี่ จ <laughs> ริงๆไม่ใช่ช็อกโกแลตน้ำผึ้งนะคะ พูดไม่ถูกคือ มันไม่ได้หวานจัดด้วย หวานน้ำผึ้งแล้วมันแบบหอมน้ำผึ้งมาเตะจมูกแล้วเป็นหอมแบบผู้ดีอ่ะไม่ใช่น้ำผึ้งปรุงแต่งอ่ะ อร่อยค่ะ เอาละสงสัยต้องโดนซื้อกลับบ้านแล้วเนี่ย อันนี้เป็น best seller ค่ะ เข้าใจละว่าทำไมอยู่มาได้200 ปีค่ะ มีรองเท้าช็อกโกแลตกลับบ้านแล้วค่ะ นี่ thank you
Very welcome. Thank you very much.
Thank you. Thank you.
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร CP True Vision มองโลกได้ล้ำกว่า น่าเสียดายที่เวลาของเราหมดลงก่อนนะครับ แต่ศุกร์หน้าครับ เตรียมตัวหนาวขึ้นไปพิชิตยอดเขาจุงฟราวกันได้เลย ผมบอกได้เลยว่าหนาวหนาวนะครับ อยากรู้ว่าจะสวยแค่ไหนและจะหนาวแค่ไหนนะครับศุกร์หน้าห้ามพลาดครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของพิธีกรทั้งหมดได้ใน Instagram ที่ปรากฏอยู่ตรงนี้นะครับ และก็อย่าลืมครับ เข้ามาพูดคุยและก็สอบถามพวกเราได้ใน Facebook และ Instagram ของหนีเที่ยว สำหรับวันนี้นะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ศุกร์หน้า 11 โมงเช้า สวัสดีครับ
จะไปพิชิตสาวพรหมจรรย์กัน ตอนนี้ได้เวลาขึ้นรถไฟแล้วครับ ต้องขึ้นรถไฟนางยังคงถ่ายรูปอย่างมีความสุขอยู่
เกิดอาการแบบวิงเวียน ศีรษะ มึนๆ เมาๆ นิด
ว่า-7.8 ก็โอเคนะพี่ฟุ๊ก
ๆ คือผมใส่อุ่นแล้วผมไม่รู้สึกเลยอะ